สวัสดีค่ะแม่ลูกรีวิว
สวัสดีค่ะ
EP 38 กลับมาแล้วค่ะ
เย้ วันนี้เราจะรีวิวรถอะไรคะลูก
วันนี้เราจะมา
เราจะรีวิวรถญี่ปุ่น ยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
ใช่
รถอะไร
ใช่ให้เดา
ฮอนด้า
ผิด
โตโยต้า
ไม่ใช่
อะไรคะ
Suzuki Ciaz นั่นเองวันนี้
Suzuki Ciaz นะคะซึ่งรถรุ่นเนี้ยเราภูมิเราเต็มแบบเราอยากนำเสนอมากๆ
ค่ะ
โดยที่มันเป็นรถอีโคคาร์ซีดานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งได้ทั้งความกว้างความใหญ่แล้วก็ได้ทั้งความประหยัด
ใช่เลย
ราคาก็ไม่แพงได้ปีใหม่ แล้วก็ราคาไม่แพงผ่อนอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
6,000 นะคะ เงินเดือนประมาณ
ใช่
12,000
ซื้อได้
12,000 ซื้อได้นะคะ
ได้เกือบทุกคันเลยในคลิปนี้
ได้เกือบทุกคันในคลิปนี้ 4 คันนี้เลยค่ะ
แล้วอยากบอกว่าในคลิปนี้มีแต่รถปีใหม่ๆไมล์น้อย
ใช่ค่ะ ไมล์ไม่เกินแสน คือ 4 คันเนี่ยบอกได้เลยว่าไมล์ไม่เกินแสน มีตั้งแต่ 20,000 โล 20,000 กว่าโลขึ้นไปนะคะลองมาดูว่าแต่ละคันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะโอเคมาคันแรกเลย
ค่ะ ได้เลย เริ่มคันแรกเลยค่ะ
วันนี้มีรถสีโปรดคุณแม่อยู่ 2 คัน
ใช่ก็คือสีเทาดำ
สีเทาดำเพราะเป็นรถที่ดูแลง่ายมาก แล้วมันได้เป็นคุณแม่รู้สึกว่ามันเป็นรถสีที่ดู ถ้าบอลเงินมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสีเทาดำมันก็จะดูรู้สึกว่ามีอะไรมากขึ้น
อ่ะ จริงค่ะ
ได้ความสวยได้ความอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ค่อนข้างสีค่อนข้างคลาสสิกนะคะ
โอเค
ลองให้พี่เขาดูแบบรอบๆคันของเซียสเนี่ยค่อนข้างคือเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่เลย
ได้
คันนี้เขาได้
เป็นซีดานในราคาแบบไม่ถึง300,000อ่ะหายากนะ
ใช่ คันนี้เขามีแม็กมาให้นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมใช้งานเลย
ค่ะมีนี่แล้ว แล้วก็ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะคะลูก 1.6
1.6 GLX
GLX เอ้ย พูดผิดอีก
GLX
1.2
1.2 นะทำเบอร์กันไปหมดอ่ะ
1.2 GLX ปี
ค่ะ
2016 ราคาอยู่ที่ 295 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ
โอเค 295 ผ่อนอยู่ที่ไม่ประมาณ 6,000 อ่ะ
6,000 บาทนะคะ
ประมาณ 6,000 บาท คือคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ Engine Start แล้วเอ้ยเป็นพวงมาลัย
เป็น engine start เป็นกุญแจแบบนี้
เป็นปุ่ม start อะใช
เป็นกุญแจแบบนี้นะคะเป็น
่ ค่ะ
engine start เพราะมันเป็นตัว GLX เนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ
ค่ะ
จอเขาก็มีมาให้หมดแล้ว
ใช่
แอร์ก็เนี่ยค่ะระบบใช้งานง่ายนะคะ แอร์เปิดแอร์ปิดอยู่แค่ตรงนี้
ค่ะ
คือทุกอย่างใช้งานง่ายนะคะ
ค่ะ
ก็คือแล้วรถรุ่นเนี้ยมันเป็นเครื่อง1,200มันก็จะได้ค่อนข้างมันได้ไม่ค่อนข้างมันได้ความประหยัดมาก
อ่ะ ค่ะ
ประมาณ 17-20 กิโลลิตร
อืม
แล้วก็อะไรอ่ะ คืออัตราเร่งขับในเมืองเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ
โอเค
ก็คือรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่คุณแม่เหมาะกับพวกคนเมืองน้องๆจบใหม่ก็เหมาะนะคุณแม่ว่าเริ่มต้นรถคันแรกของน้องๆจบใหม่เนี่ยก็คือจริงๆซื้อคันนี้ก็ได้คือแล้วก็ผ่อนไม่แรงมากก็ประมาณ
เหมาะกับคนเมือง ค่ะ ค่ะ
6,000
ค่ะ
นะคะเผื่อว่าอะไรยังไงก็คือเรื่องใช้งานเนี่ยการนั่งหนูว่าหนูนั่งสบายไหม
สบาย
น้องขิงสูงเท่าไหร่คะลูก
173ค่ะ
107น้องขิงสูง173เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่า การวางขาการนั่งอะไรเลยแล้วเบาะพิงศีรษะเป็นไงบ้างคะลูก
ได้เลย
นะคะแล้วได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้ามันมีข้อดีของมันตรงที่ว่า
ใช่ เบาะผ้าดู คือมันดูแลง่าย
มันดูแลง่ายมันไม่อมความร้อนนะคะก็คือทุกอย่างโอเคหมดคือบางคนชอบไม่เหมือนกันนะบางคนชอบเบาะผ้าบางคนชอบเบาะหนังนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า
ใช่ เบาะ เบาะหนังมันก็จะสวยไปอีกแบบเนาะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะแตก
ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่คันนี้คุณแม่รู้สึกว่าลูกค้าเขาก็ใช้ถนอมนะคะเพราะเรื่องเบาะเรื่องอะไรมันไม่มียวบมีย้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
คือเบาะก็ยังปกติดีอยู่นะคะ
โอเค
การใช้งานก็อยู่ประมาณ 90,000 กว่าโลเองก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะราคาได้แค่295ได้เป็นตัว GLX ด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องขิงเนี่ยไปพาไปดูข้างหลังหรือเปิดฝากระโปรงหน้าไว้รอด้วยก็ได้ค่ะลูก
ค่ะ อาจจะดูฝากระโปรงหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ได้ ดูเลยค่ะเปิดให้ดูเครื่องเลยค่ะว่ารถมันเดิมไหมเพราะคุณแม่ก็อยากให้เขาเห็นว่าเอ้ยเรานำเสนอเนี่ยมีรถโดนรถอะไรมาไหมด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ ไปดูข้างหลังนะคะเดี๋ยวคันหน้าเราค่อยลองไปนั่ง ไอ้ตรงไปนั่งเบาะผู้โดยสารดู ดูห้องเก็บสัมภาระนะคะโอ้โหขิง
กว้างขวางมาก
กว้างมากห้องเก็บสัมภาระ โอ้โหคุณแม่ว่ามันได้ความกว้างมากเลยแล้วคันนี้ก็ดูใหม่ด้วยนะคะลูก
โอเค
เนี่ยดูไม่มีรถเดิมหมดทางซีลมะพร้าวเดิมหมดนะคะ ค่ะได้เดิมได้ความเดิมนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สะโพกฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคะลูก
เริ่มหมดเลยค่ะ
สะโพกฝั่งนี้ก็เดิมนะคะจิกดูทุกอย่างได้เดิมหมด ค่ะฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมคันนี้ถ้าถามว่าเรื่องสีรอบคันเนี่ยถือว่าเนี้ยบมากนะคะลูก
ค่ะ
สีรอบคันเนี้ยบมากแล้วก็ตรงเนี้ยไม่มีรอยขีดข่วนเลย นะคะบางคนใช้ไม่ถนัดบางทีลากของออกจากรถอย่างเงี้ย
ใช่
คันนี้ตอบโจทย์นะเพราะว่าคุณแม่ว่าถึงแม้จะขายของออนไลน์อาชีพขายของออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องขนของมันขนได้เยอะเลย
ใช่ใช่
นะคะด้านหลังค่ะและอย่างคันนี้ก็รถได้เดิมนะคะ
ค่ะ
หลังเดิมละอ่ะไปดูหน้านี่ว่าเดิมไหมขิง
ได้เลย
ลองดูซิ ย้ำอีกทีหนึ่งรถคันนี้ปี 2016 นะคะ
ค่ะ
ตัว 1.2 GLX ราคา 295,000 บาทผ่อนประมาณ 6,000 นะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าสนใจคันนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังได้ด้านหลังเดิม ค่ะ มาเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ ปกติมันจะต้องมีตรงเนี้ยงัดออก หรือไม่ก็ต้องกด เนี่ยนะคะเนี่ย
โอเค
โอเค
เมื่อกี้หาไม่เจอ
โอ้อันนี้มันก็ค่อนข้างโอ้ไม่ก้องแก๊งนะนะขิงเพราะอะไรรู้ป่ะคะ หนูต้องมาตรงนี้ค่ะลูกมาเนี่ยนะคะ เนี่ยไปใส่ตรงนั้นไว้โอเค
เออเออต้องลงเลยค่ะ
ลงค่ะ โอเคเป็นอย่างนี้นะคะภายในเขาก็ทำระเบียบเรียบร้อยดี
ค่ะ
คันนี้คือเหมือนเขาทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
เครื่องแห้ง ไม่เยิ้ม
ค่ะ โอเคได้ความสะอาดทุกอย่างฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมได้คานเดิมทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ดูหนัก
ทุกอย่างเนี้ยบหมดเลย นะคะรถคันนี้ถือว่าได้เนี้ยบหมดเลยนะคะ ซ้ายขวาเดิมหมด ฝากระโปรงก็ไม่ได้ขันน็อตไปทำก็เดิมอยู่
ใช่
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้บอกได้เลยว่าหน้าเดิมหลังเดิมนะคะ โอเคเราเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ไหมคะลูกเดี๋ยวให้พี่เขามาปิดให้ทีเดียว
ดีกว่าค่ะ ได้
ค่ะก็คือคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่นำเสนออีกอันหนึ่ง
G 1.2 GLX
อันนี้เป็นตัว GLX หนูเรามาดูตัวนี้ GL
แล้วมาดูตัว GL
มันคนละรุ่นเพราะว่ารู้สึกอันนี้มันจะทำออกมาทั้ง มีหลายรุ่นเหมือนกันนะ GL GLX GL อะไรอ่ะ GL RS
GL Plus
ตัว RS ก็มี
แล้วก็มี GL Plus ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายที่เดี๋ยวเราจะรีวิว
โอเค
นะคะ เดี๋ยวเรามา GL ก่อน คันนี้ 299,000 บาท
299,000 บาท
ปี 2018 นะ
ปี 2018
ใช่
ทุกคนจะถามว่าทำไมไอ้นี่ 2018 นี่ 2016 ทำไมราคาพอๆกัน
อ่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยรุ่นมันต่างกันก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นประหยัดหน่อยก็คือตัว
ก็คือรุ่นมันต่างกัน ค่ะ
GL แต่ตัวนี้ตัว GL สเปคมันจะสูงกว่าหน่อยนึง
โอเค
ค่ะ
ก็ คันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้หมดแล้ว ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากนะ
299,000 บาทปี 18 ถือว่าใหม่มากเลยนะคะลูกเอ๊ะมาอยู่ที่เท่าไหร่ลูกตะกี้เนี่ย
ใช่ค่ะ มาอยู่ที่สอง
เมื่อกี้เนี่ยเว
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดเดี๋ยว
ลาเรา present เราต้องบอกไมล์เขาด้วยนะ
23,000เออ
ได้ไมล์แค่
จำได้ว่า 20,000แต่ว่าเมื่อกี้ไม่กล้าพูดกลัวผิด
20,000 กว่าโล ได้ไมล์ 20,000 กว่าโลเองใช่ไหมคะถือว่าคุ้มได้ความคุ้มค่ามากๆภายในคุณแม่มองไปเนี่ยเหมือนเขาจะแต่งอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่น่าจะติดอุปกรณ์
ไปเข้าไปดูกัน
ตอนแรกจะพาดูคันนี้
เดี๋ยวคุณแม่ขอลองดูหน้าอุปกรณ์อ๋อเขาติดเหมือนกับอะไรอ่ะ
โอเค อ่ะให้ดูก็ได้ว่าแต่คือคันนี้ได้ฟิล์มหมดแล้ว
โอ้อันนี้คุณแม่เพิ่งเคยเห็นนะเขาคืออะไร อันนี้คล้ายๆกันนะคะแต่ด้านหน้ามันจะเป็นไม่ใช่จอไม้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบว่าซีดีเหมือนอะไรยังไงไม่ได้เป็นจอนะคะ
ใช่ ใช่อาจจะไม่มีพวงมาลัย multifunction แล้ว แล้วก็ตัวสตาร์ทก็เป็นไขกุญแจ
ใช่ option ที่ต่างกันออกไปก็คือตัวนี้ แต่ว่าพวกเบาะพวกอะไรก็เหมือนกันนะคะ ค่ะคุณแม่อยากให้น้องขิงอ่ะลองนั่งเข้าไปอะค่ะลูกลองนั่งเบาะหลังให้พี่เขาดูหน่อย
ค่ะ คันนี้ไหมคะ
หนูอยากจะนั่งคันโน้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่าสองตัวนี้เหมือนกัน จะได้พาดูด้วย
ตัวเนี้ยปีใหม่ใหม่ขนาดนี้ปี 18เราไม่เราจะเปิดให้ดูไหม
มันปี 18แล้วมันวิ่งแค่23,000เองนะ
แต่ด้านหลังมัน 23,000 กว่าโลแล้วก็น่าจะการันตีได้เลยนะคะว่ารถไม่น่าจะโดนมา
คิดว่าค่ อนข้างปลอดภัยแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอานี่
ส่วนมากที่เราเปิดให้ดูมันคือจะเป็นรถที่เหมือนปีลึกหน่อย เราก็อยากให้รู้สึกมั่นใจว่า เอ้ยมันไม่อะไรมาแต่ปี 2018 อย่างเงี้ยคันนี้ก็ปี
ใช่
2018 เหมือนกัน
อันนี้ปีเดียวกัน
ราคาเท่ากันเลยสองคันนี้ราคาเท่ากันเลย
ปีเดียวกันราคาเท่ากันไมล์ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ คันนี้มาอยู่ที่ 56,000 ค่ะ
56,000 คันนี้ไมล์มากกว่าหน่อยไมล์ที่ 20,000 กว่าเพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้
ใช่ตรงนี้ก็จะ ได้ก่อน
สิทธิ์เลือกก่อน
อาจจะชอบเรื่องสีเรื่องอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
ใช่ก็คือไมล์ก็คือห่างกันประมาณ 20,000 กว่าโลนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราหนู
เดี๋ยวพาดูคันนี้
นี่ได้สีเป็นสีบอลเงินนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งข้างหลัง
ก็ผ่อนประมาณ 6,000
เอ้า คันนี้เบาะหนังแล้วนะ
คันนี้
เขาไป
อ๋อคันนี้กับคันนี้จะต่างกันคันนั้นได้เบาะผ้าคันนี้ได้เบาะหนัง
เขาไปอันนั้นมาให้ ใช่ใช่ใช่
คันนี้ได้เบาะหนังดำได้แดงอ่ะนั่งข้างหลังเป็นไงบ้างคะลูกกว้างไหม
โอเค นั่งข้างหลังกว้างมาก อย่าให้ ใช่แต่ว่าข้างหน้าก็เหมือนกับคันที่แล้วเลย
ใช่เพราะว่ามันรุ่น
มีเปลี่ยนไปคือเรื่องเบาะทางลูกค้าคนเก่าเขาน่าจะชอบเบาะหนัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแบบที่เขาชอบแต่ข้างหลังคุณแม่ว่าไงหนูว่าใกล้ๆแบบ
ค่ะ นั่งสบายไหมลูก
ใกล้ๆรถใหญ่ๆแบบ แคมรี่เลยไหม
โอ้โหนี่
ความกว้างอ่ะ
หนูดูที่วางขาดิ
ค่ะ
คือที่วางขานี่ถือว่ากว้างมากเลยนะเนี่ย
ใช่
โอเคเลยอะค่ะเพราะว่าขิงเขาสูงมากอะเขาก็สูง170กว่าเขาก็ยังนั่งสบายๆ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราขับไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้คนที่นั่งไปด้วยก็ดูไม่อึดอัดไม่ลำบากเลย
ใช่ใช่ ห้าคนสบายสบาย
สบายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือภายในห้องผู้โดยสาร SUZUKI CIAZ เนี่ยคุณแม่ก็ถือว่าเขาทำได้ดีมากๆเลย
ใช่ใช่
นะคะได้ความกว้างขวางมากๆแล้วก็เหมือนที่เราเปิดให้ดูตรงท้ายรถคันนั้นนะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังอะตรงฝาท้ายอะก็กว้างมากๆอะค่ะ
ค่ะ ก็กว้าง ใช่ใช่
ก็คือมันตอบโจทย์ในการใช้
เป็นรถที่กว้างเลยแหละ
เป็นรถอีโคคาร์ที่ทำออกมาได้กว้างมากอะคุณแม่ว่า
แล้วไล่มาสามคันนี้ยังไม่มีคันไหนเกิน300,000เลยนะ
ใช่ไอ้นี่เราจะพาเขาดู ห้องเครื่องหน่อยไหมว่ารถมันเดิมไหมคือคุณแม่อยากจะให้ลูกค้าเขามั่นใจนิดนึงว่าเอ้ยมันเดิมนะรถที่เอามารีวิว
ได้
คือจริงๆเราก็ไม่อยากจะเน้นเรื่องแบบ เรื่องงานขายแล้วอยากให้เน้นเรื่องคุณภาพ ให้ลูกค้าเขาดูมากกว่านะคะลูก
ได้ ค่ะ แต่ด้วยความที่มันปีใหม่มากวันนี้ก็เลย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะปกติเราก็จะเปิดให้ดูทุกคลิปอยู่แล้ว
เนี่ยเห็นไหมคะฝากระโปรงมันก็ไม่ก้องแก๊งนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหนักมันจะอะไรยังมันไม่ใช่ว่าเบาแบบโอ้รถมันเบาเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะได้เดิมรอยเม็ดอาร์ตเห็นไหมคะลูกก็ยังเหมือนเดิมหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยเดิมหมดนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีไขเนอะ
ได้รถปีใหม่ได้รถไมล์น้อยได้รถผ่อนประมาณ 6,000
ค่ะ
แค่เนี้ยคุณแม่ว่ามันก็ที่สุดแล้วของรถอีโคคาร์ค่ะ ค่ะประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ถ้าขับในเมืองสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะได้ที่เก็บของก็เยอะ
ใช่
ค่ะแล้วก
คุ้ม็
หน้าคือ4คันที่เอามานำเสนอเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าได้รถเดิมหมดทุกคันเลยนะคะ
อันนี้กล้ารับประกันเลยเนาะสี่คัน
ได้รถเดิมหมดนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างอะลูกทีนี้ที่อยากนำเสนอ แต่คันนั้นได้ไมล์น้อยมากนะ 20,000 กว่าโลเองอะ
ใช่คันนี้ก็คุ้ม
แล้วก็ผ่อนอยู่ 6,000 เองอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนมีติดเหมือนลำโพงหรืออะไรสักอย่างเพิ่มมาให้ข้างหน้าเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันตัวไอ้นั่นมันตัวลำโพงหรือตัววัดความเร็วอะคุณแม่ก็งงนะเนี่ย
แอบงงเหมือนกันไม่ค่อยถนัดเรื่องแต่งตัวละว่าความเร็วเหรอคะ
ไม่เคยเห็นอะ ไม่ค่อย จริงๆเพราะจริงๆเราตัววัดความเร็วอะโอเคเพราะจริงๆพวกเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่
โอเค
รีวิวชอบรีวิวรถที่มันเดิมๆรถที่
ไม่ค่อยเจอ option อะไรแปลกๆนะคะ
และอย่างรถร้านเราจริงๆก็ไม่ได้ซื้อรถแต่ง
ไม่ติดเท่าไหร่
นะคะก็ซื้อส่วนใหญ่
ค่ะ
จะซื้อรถที่เดิมๆเข้ามานะคะจากว่าใครชอบก็เอาไปแต่งเองต่างหากตัวนี้เป็นตัวอะไรคะลูก
GL Plus
OGL Plus
ใช
มองดูก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันมีอะไรที่ต่างบ้างคันเนี้ย
่ ใช่มองเข้าไปข้างในแอบเห็นแล้ว
อ่ะ หนูลองดูซิว่าคันเนี้ยมีอะไรที่ต่างบ้างภายนอก
แอบเห็นแล้ว อะ
มีอะไรต่างบ้าง นะงง
งง
มีความงง
งง
ได้สเกิร์ต ใช่ไหมคะ
เหรอ
คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคัน
เออใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะคันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันและอีกอย่างหนึ่งมันได้เป็นสีขาวเป็นปี
อ่าใช่ค่ะ
1.2 GL Plus ปีอะไรคะลูก
ปี 2019
ปี 2019 ใหม่ที่สุดกว่า 3 คันที่พูดมานะคะ
ใหม่กิบกิบเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 ได้ GL Plus มาอยู่ที่
339,000
78,000
70,000 ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ลูกถ้าประมาณเนี้ย
ถ้าประมาณนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 ค่ะ
6,500 6,500 กว่าๆเนาะ
ก็คือไล่มาเนี่ยไม่มีคันไหนเกินแสนเลย
ไม่นะ
ไม่ ไม่นะไม่ใช่ราคานะ
ไม่เกินแสนได้ปี
ถ้าราคาตกใจ
แต่คุ้มมากนะปี 2019 ได้ GL Plus นะคะได้เนี่ยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ได้สปอยเลอร์ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมใช้งาน
แล้วปี
ข้างในเบาะหนัง
หนูรู้เปล่าภาษีหมดตั้งปี 66 ปีหน้าโน่นกุมภาปีหน้า
โอเค
ค่ะแล้วก็ภายในเป็นไงหนูเปิดล็อกให้คุณแม่หน่อย
อ่ะ
โอเค คันนี้เขาก็ใส่เบาะหนังมา
อึ๊บ ค่ะ
มีจอนะคะ
ขออนุญาตเลื่อนลงไปนิดนึง
มีจอโอเค เอ๊ะเบาะมันก็คล้ายๆกันนะคะลูก
เป็นเบาะหนัง
เบาะ เวลานั่งอะค่ะลูก
อ๋อ
ได้ความนุ่มสบายอยู่นะคุณแม่ว่า หนูรู้สึกไหมว่ามันได้ความนุ่มสบาย
ว้าว
เปิดแอร์ให้เย็นๆสักพักนึง
เย็นมากมีจอแล้ว
เขาก็พูดนะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่แอร์เย็นมาก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ คุณแม่ว่ามันน่าใช้สุดๆนะคันนี้
เขาก็เสริมเติมแต่งอะไรมาให้ด้วยนะลูกค้าคนก่อน
ได้ไมล์ ได้ไมล์ 70,000 กว่าโล
เขาน่าจะรักรถมาก
แล้วภายนอกคุณแม่ว่ารถ
เนี่ยยังติดพลาสติกไว้อยู่เลย
SUZUKI CIAZ เนี่ยภายนอกเนี่ยมันดู ออกแบบได้ลงตัวเลยนะคะสวยสวยลงตัวเลยแล้วก็ได้ความกว้างใหญ่
ค่ะ คือถ้าใครเน้นเรื่องแบบเอ้ยนั่งกันสบายอยู่กันหลายๆคนตอบโจทย์นะ
ดูดิ
เราอยากได้แบบเหมือนประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิเขาดูแลรถดีมากเลย
เพราะว่าคือบอกเลยว่าคันนี้มันใหญ่
ถูก
รถรุ่นเนี้ยค่ะมันใหญ่
นั่งสบาย
นั่งสบาย
พูดเลยก็คืออันนี้นี่พูดจากที่เราสัมผัสนะคะว่า
ค่ะ
รถมันนั่งสบายจริง
อืม
ขนาดตัวสูงเนี่ยคือคิดว่าคือแม้ว่าแม้กระทั่งคนที่ตัวใหญ่ก็ยังนั่งได้นะคะถ้าอยากแบบว่าผ่อนเบาหน่อยได้รถปีใหม่หน่อยคุณแม่ว่ารถคันนี้น่าจะตอบโจทย์
ตอบโจทย์มากตอบโจทย์มาก
คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็รถที่เราเอานำมาทั้ง4คันเนี่ย บอกว่า สภาพเนี่ย 90% ขึ้น
อืม
บอกได้เลยนะคะว่า 90% ขึ้นได้รถเดิมไม่มีชน
เดิมหมด ค่ะ
คือปกติรถที่บริษัทเราบริษัทเพชรยนต์เนี่ย พูดได้เลยว่าไอ้ที่รถโดนหน้าโดนหลังโดนอะไรมาเนี่ย แทบไม่มีเลย
ค่ะ
ถ้ามีอาจจะเป็นรถที่เอามา turn แต่ส่วนใหญ่เราก็จะแจ้งลูกค้าไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่ทั้งหมดเราจะแจ้งลูกค้าว่ารถเป็นแบบนี้นะ
โอเค
แล้วก็คือราคาก็จะ soft ลงไปนะคะ
อืม
อันนี้เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Kenwood นะลูก ซึ่งมันถือว่าเป็นเครื่องเสียงที่ดีมากๆนะของ Kenwood
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เขามีอันนี้ให้ด้วยนะเนี่ย USB ให้ด้วยที่หนูชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เอาไว้ชาร์จแบตหรือว่า
เวลาเราชาร์จแบตในรถอะไรยังไงได้อะไรเงี้ย
มันก็จะ sync ขึ้นไปเปิดเพลงได้ด้วย
ใช่เลยค่ะเป็นไงแอร์เย็นสบายไม่ค่อยอยากจะลงจากรถเลย
ก็ option ครบ ใช่
โอเคแล้วนี่จะเปิดให้เขาดูไหมด้านหน้าเราเปิดเครื่องให้ดูหน่อยนี่ปี19เป็นไงบ้าง
ได้ ถ้าคุณแม่อยากให้ดูก็ดูให้ได้ฮะ
แล้วก็เดินดูคุณแม่อยากดูด้านหลังด้วยอ่ะเพราะตัวนี้มันเป็นตัว
ได้หนูเปิดให้หมดเลย
โอเค เพราะบางทีเวลาเรามารีวิวทีขิงเราก็อยากรีวิวแบบรถหลายๆคันทีเดียวเลยอะค่ะ ใช่ไหมคะเพราะลูกค้าจะได้เห็นทีนึงว่าเอ้ยรถเราไม่ได้มีให้เลือกแค่คัน2คันนะอะไรเงี้ยมาที่ร้านเราเนี่ยถือว่ามีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะรถมีประมาณ300กว่าคัน
ค่ะ มีอันนี้ด้วยแล้วอ่ะ
คันนี้ ก็นี่เขาเรียกว่าสปอยเลอร์ค่ะลูก เวลาเปิดหนูเปิด
อ้าวเมื่อกี้กดแล้วนะ
ตรงนี้เวลาเปิดอย่าไปเนี่ยเปิดตรงนี้โอเคมีกล้องให้ด้วยนะคะเนี่ย
ทำไมเปิดตรงนู้นอ่ะ
มีกล้องถอยด้วย
อันนี้ก็ได้นี่
มันได้แต่ว่ามันจะเปิดยากกว่านะคะตรงนี้มันจะง่ายกว่า
อ๋อ
โอเคเห็นไหมนะรถ2ปี2019มันกริบมากๆนะคะ ค่ะดูมันแล้วมันกริบมากนะคะเดี๋ยวนะคะไอ้ตัวเนี้ยเราปิดเข้าไปได้นะคะอย่างนี้นะคะโอเค
ค่ะ อ๋อ
นั่นนะคะ คือภายในกว้างขวางนะคะ
โอเค
ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้หมดรถท้ายเดิม ซีลรอยซีลอะไรเดิมหมดนะคะ
ค่ะ
ก็คือได้เดิมหมดน่ะคือมันกริบมากอะค่ะแล้วก็นี่เห็นไหมคะเนี่ยเขามีกล้องถอยกล้องหลังให้ด้วย
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่เขาติดเพิ่มให้
ใช่คือรถอย่างเงี้ยเขาถือว่าเขาเรียกว่าเป็นรถเกรด A บวกเลยนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะบอกรุ่นเลยว่า
GL Plus
GL Plus ไว้ให้เรานะคะ ค่ะถือว่าถ้าให้ประเมินสภาพเนี่ยเกิน 95% นะลูกคันเนี้ย
ใช่
ได้พร้อมใช้มากๆอ่ะปี 2019 นะคะมาอยู่ 70,000 กว่าโล นะเอาอีกแล้ว
เอ้าทำไมเป็นอะไรกับ CS ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวเล็บ
เจอละ
โดนเล็บป่ะลูกโอเค อ่ะ นี่ อ่ะ
นะครับ
เวลาโอเค
ลงมาหน่อยค่ะ สูงเกินสูงเกิน ลงไม่ได้ค่ะลงมาอีก
อ่ะโอเคเห็นไหมคะ รถที่ร้านเราเปิดมาเป็นไงคะลูก กริปมากคันนี้นะคะลูก
อ่ะ
กริบมากรถเดิมหมด
วันนี้ไม่มีอะไรต้องพูดเลย
วันนี้มันรถสวยทุกคันเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ดูดิคะเนี่ย ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีมันก็สวยหมด
คือมันปีใหม่ด้วยแล้วก็ใช้งานน้อยด้วยแหละ
ใช่เป็นปีใหม่ใช้งานน้อยเราก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูประมาณเนี่ย4 คันจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในคลิปนี้นะคะก็คือ อยากให้ผู้ชมที่ต้องการรถที่เป็นรถอีโคคาร์
อ่า
ซีดานที่ค่อนข้าง
ซีดานใหญ่ๆกว้างๆหน่อย
ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยกว้างหน่อยนั่งสบายหน่อย
แต่ว่าได้เรื่องราคา
ก็คือเน้นเรื่องราคา
ถือว่าเซียสเป็นอีกหนึ่ง option ที่ตอบโจทย์นะคะ
ที่เป็นตัวเลือกใช่ค่ะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งอันดับต้นๆที่คิดว่ามันน่าสนใจมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็คือมีอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมคะลูก
มีอะไรยังไงเพิ่มเติมไหม คือเอาอย่างนี้นะตอนได้ลองมาเป็นพนักงานขายที่เนี่ยรถคันแรกที่ขายได้ก็คือเซียส
ใช่จำได้ เพราะน้องขิงใช่น้องขิงเขามาฝึกงานที่นี่นะคะเขามาฝึกงานที่นี่ในแผนกขายคือจริงจริงน้องขิงอ่ะเขาอยู่เขาไปฝึกงานทุกแผนกแต่ณตอนนั้นคือไปฝึกที่แผนกขายแล้วเขาก็
ตอนนั้นมาฝึกงาน ค่ะ ใช่ ขายเซียสได้คันหนึ่ง
ขายเซียสได้เป็นคันแรก สี
ใช่
เขาคุณแม่จำผิดสีนี้ด้วย
ใช่สีเทาดำด้วยค่ะ
สีเทาดำด้วยนะ
ราคา 200,000กว่าๆเหมือนกันเนี่ยแหละ
แล้วลูกค้าเป็นไงบ้างคะลูก
ลูกค้าเขาก็มันตอบโจทย์เขาอะค่ะเพราะว่าเขาก็เหมือนเพิ่งทำงานมาได้ไม่กี่ปีแล้วเขาก็อยากได้รถที่ราคามันไม่แรงมากแต่ว่ามันใหญ่หน่อย
ผ่อนไม่บะผ่อนไม่แรงมาก
เพราะว่าตัว คนที่มาซื้ออะค่ะเขาเป็นคนค่อนข้างตัวใหญ่ ใช่
แล้วบอกไว้ก่อนว่าใช้เงินออกรถน้อยมาก
ใช่ตอน
999 บาทตอนนี้โปรโมชั่นของเรา
อ๋อ
999 บาทสามารถจะออกรถได้เลยก็คือดูเครดิตอะไรเป็นหลักด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือดูเครดิตลูกค้าเรื่องอาชีพเรื่องอะไรยังไง
อืมอืม
ประกอบเข้ามาแต่เราก็พยายาม จะช่วยให้เต็มที่เพื่อที่ว่าจะได้รถไปใช้
ค่ะ
นะคะก็คือจริงๆโอ้ยน้องขิงจำได้เหรอมาฝึกงานได้กี่ปีกว่า
จำได้สิ เป็นปีแล้วค่ะ
ฝึกงานได้เป็นปีละอะไรเงี้ยเดี๋ยวมารอบหน้านี่ท็อป
ใครๆก็ต้องจำได้นะขายรถคันแรกได้
ก็คือเป็นรุ่นนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความประทับใจอะไรอยู่เพราะว่าต้องไปคลุกคลีกับมันพอสมควรนะก่อนที่จะปล่อยรถให้ลูกค้าเพราะว่าของเราเนี่ยก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าก็ต้องมาเช็คอีกรอบนึงให้ด้วยนะคะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
รถลูกค้าเนี่ยพร้อมออกไปใช้ไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าอยากจะซื้อรถที่เพชรยนต์ก็คืออยากให้มั่นใจนิดนึงเรื่องคุณภาพนะคะเรื่องคุณภาพเรื่องราคาที่สมเหตุสมผลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพชรยนต์เนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะว่า
โอเค ค่ะ
มันโอเคจริงๆนะคะมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเอามาเนี่ยเราก็พยายามจะนำเสนอว่ารถพวกนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคานะ
อ่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะลูกคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เพราะว่าหนูเข้าใจไหมว่าบางทีลูกค้าเนี่ยซื้อรถไม่ถูกนะ
ใช่
ซื้อรถบางทีคันหนึ่งหลายแสนนะคะ
ใช่
การจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ
นะคะก็คือไม่อยากให้ตัดสินใจพลาด
อืม
นะคะเราก็และอีกอย่างหนึ่งเราก็พยายามจะกรองอะไรที่ดีที่สุด
ก็อยากให้เขาได้รถดีๆไปใช้งานนะคะเพราะว่ารถคันหนึงก็ต้องอยู่กับเขาหลายปีแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเราสองคนเนี่ยพูดเท่าที่ตาเห็น
ค่ะ อืม
พูดกันจริงตลอดนะคะเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะค่ะก็คือสโลแกนเราสองคนเลย
ค่ะ ได้เลย
แม่ลูก
เยี่ยมมากตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
อยู่เอ้าอันนี้เป็นคำถามเป็นคำตอบคุณแม่เหรอ ตอนนี้เราอยู่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ
รอบนี้เป็นคุณแม่ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บรถของเราที่เยอะที่สุดของเรานะคะแต่ก็อีกสาขาหนึ่งก็มีติดถนนใหญ่นะคะแต่ถ้าสะดวกก็อยากแนะนำเข้ามาในนี้เพราะว่าได้ความเงียบความเย็นสบาย
ค่ะ รถเยอะกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณรถเยอะกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสะดวกอะไรยังไงก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะหรือว่ามีอะไรยังไงอยากให้เรารีวิวหรืออยากให้เราพูดอะไรยังไงก็ใต้ภาพมาได้หรือว่าอยากให้เราสองคนได้ปรับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยหรืออยากได้
ค่ะ คอมเมนต์ไว้ ก็บอกได้หมดเลยค่ะ
รายละเอียดคันไหนเพิ่มเป็นพิเศษก็แจ้งเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเขารีวิวเป็นคันๆให้อีกรอบหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
นะคะค่ะวันนี้เราสองคนก็พอแค่นี้
ใช่วันนี้ EP 38 ก็จบกันแค่นี้นะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ